นี่นะคะ ข้างหลังของเราคือ ICE ที่กำลังจะไปเบอร์ลินเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ขบวนที่เราขึ้นนะคะ
Teilweise. Da hat's, wenn ich das sehe, was da teilweise Schlägereien gegeben hat.
ถึงแล้วนะคะเบอร์ลิน โอ้ ปวดขามาก แล้วก็หนาวมาก Hauptbahnhof คือดูไฮโซหรูหรามาก
Ja.
เมื่อกี้ดู Google Map โอเค โรงแรมอยู่ไม่ไกลมาก 3 โล 3 โลครึ่ง งั้นตกลงความเห็นว่าเดินกันไปแล้วกัน จะได้ชมเมืองด้วย Es ist noch rot. Gunther. Es ist noch rot.
Oh mein Gott, ich hab vergessen zu drücken. Oh mein Gott.
อันนี้คือถ้าเกิดเป็นตอนอยู่มิวนิกหรือบาเยิร์นนะนางจะด่าฉันมากถ้าเกิดสมมุติแบบว่า ไม่ดูไฟแดงอะคือฉันดูไฟแดงอย่างดีมาก แต่คนไม่ดูไฟแดงแล้วเดินผ่าไฟแดงก็คือคนเยอรมันเอง
Was sagst du da?
ไหนนี่
Das ist das Regierungsviertel.
Aber hier rieche ich nach Pi.
Ja, alle Pi, People machen hier Pipi scheinbar.
Ja.
Du machst immer Fotos und filmen, gell? Schön.
Ja, passt schon. บรรยากาศตอนนี้คือดีมาก ด้วยความที่แบบมันยังเช้าอยู่อะ7 โมงอย่างเงี้ย เดินไปตรงไหนก็คือแทบจะไม่มีคนเลย ถ้าใครอยากมาเดินแบบเมืองตอนเช้า แบบบรรยากาศ private private หน่อยก็ตื่นมาเช้าๆแล้วก็มาเดินเล่นในเมืองดูดิ ไม่มีคนเลย private มาก โอ้ยมีหมาป่า ในเมืองด้วย
Ein Stück Mauer.
อืม
Demonstration.
เอ้ย
Ich glaube, da hilft kein Pflaster mehr.
สวัสดีค่ะ วันที่2ของการอยู่ที่เบอร์ลินนะคะ เมื่อวานคือไปเดินมาทั่วเบอร์ลินเลย ยังไม่ทั่วหรอก เมื่อวานคือเดินหนักมาก แล้วก็เหนื่อยมากเพราะต้องอยู่เนาะต้องนอนบนรถไฟ แบบ สถานการณ์การนอนก็คือไม่ได้เอื้ออำนวยกับการนอนเท่าไหร่แต่ก็ต้องนอน <laughs> ตอนนี้นะคะ วันที่2เรากำลังจะเดินไป Checkpoint Charlie กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Checkpoint Charlie นะ ข้างๆเนี่ยมันก็จะมีเหมือน Ausstellung ใช่ไหมเป็นแบบจัดนิทรรศการแบบเกี่ยวกับประวัติ Checkpoint Charlie อ่ะก็คนก็จะมาอ่าน มีภาพแล้วก็มันนิทรรศการอะเราก็สามารถมาอ่านได้ ซึ่งมันก็มีนักท่องเที่ยวคนสนใจมาอ่านเยอะเนาะ แล้วก็ใครที่อยากแบบมา Wiederholung ภาษาเยอรมันนะ มาเลย คือตัวเราเองเนี่ยเขาไม่ได้แบบภาษาเยอรมันดีขนาดนั้นนะ แล้วก็แบบตัดสินแบบจะไม่ใช้ Google แปลภาษาที่ถ่ายรูปเด็ดขาด ก็เอา Heft มาเล่มหนึ่ง แล้วก็ยืนจด ป้ายหนึ่งคนอื่นเขาแบบไปแล้ว บางคนคือแบบว่าเราอยู่ป้ายแรกอยู่นางอ่านกันหมดแล้ว แล้วก็ดีนะได้หลายคำเลย เข้าใจก็จดไปอะไรอย่างเงี้ยอยาก คือแบบอยากรู้เรื่องจริงๆ ก็คือแบบ เออเปลอะไรอย่างเงี้ย Geisel อย่างเงี้ยไม่เคยรู้เลยว่ามันแปลว่าตัวประกัน Umgebauten Wagen ก็รถที่แบบถูกดัดแปลงมาเออแล้วก็ต้องขอเตือนหน่อยนะที่เนี่ยมันแบบ มันจะมีพวกที่ชอบมาให้ เซ็นเอกสารอะไรสักอย่างอะอย่าแบบและเยอะมากตอนนี้คือเราเจอไปประมาณแบบ เกือบ10คนแล้วแนะนำนะว่าอย่าไปเซ็นอย่าแบบไป ไม่รู้นะว่าเขาแบบมีจุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะอันตรายก็ได้ทำตัวแบบหยิ่งๆเข้าไว้ทำหน้าแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืม อินไม่อินนะยืนอยู่ตรงนี้ประมาณแบบเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย นะปกติอะตัวเราเองอะเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะอ่านหนังสือเท่าไรไม่ชอบอ่านหนังสือเลย แล้วแบบเหมือนเวลาเอาตัวมาอยู่อะในที่ที่เราแบบ ดูดิเขาจัดสถานที่ไว้ดีเป็น Ausstellung แบบแล้วคนก็มายืนอ่านอะ มันเหมือนเอาตัวเองมาอยู่ในที่ที่หนึ่งอะแล้วก็ บรรยากาศมันก็พาเราอินไปอะแล้วก็อ่าน แล้วก็มันก็ทำให้เราได้อ่านอะไรอย่างเงี้ย เท้าความก่อนตอนแรกอะเราอะจะนั่งรถ ทัวร์เมืองแต่โชคดีมากที่ไม่ได้นั่งที่เลือกแบบโชคดีที่เลือกมาเดินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันได้ทุกแบบเดิน เจออะไรก็อ่านไปอะไรอย่างเงี้ยได้มีเวลา take time แบบกับสิ่งที่เห็นละกัน อ๋อ นั่นก็คือ Humboldt Universität นะคะ เออพอดีว่าเพิ่งคิดได้ ลองคิดในมุมกลับกันดิ ถ้าเกิดแบบว่ามหาลัยไทยเราอะ เป็น รูปร่างที่ยังแบบเป็นวัดอะ อย่างเงี้ยให้มีความเก่า แล้วก็บูรณะให้มันดีๆอะไม่แบบไม่ทำให้มัน modern จนเกินไปอะ เพราะมันก็น่าจะไม่ต่างอะไรจากที่นี่เลยนะ ดูดิสวยมาก อืม
Verheiratet jemand.
เอ๊ะ เห็นเสาต้นนี้ไหม ใส่ไหมว่า ใครเขาทำเสาให้มันเป็นดูแบบมี defect เยอะขนาดนี้ทำเสาให้มันดูแบบผุพังขนาดนี้ จริงๆแล้วมันเกิดจากสงครามนะคะ แต่ที่นี่เขาก็ยังอนุรักษ์ของเก่าไว้อยู่ แบบ
König.
Wie heißt er?
70 Meter.
ในส่วนของคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะคะนอกจากพาเดินเล่น เพราะด้วยความที่เมืองที่เนี่ยมันสวยมาก แล้วก็มีสถานที่เยอะ เพราะฉะนั้นแค่เดินเล่น จริงๆอ่ะคือไม่รู้ด้วยแหละว่ามันคืออะไร <laughs> รอบนี้มาขอแค่เดินเล่นก่อนรอบหน้ามา มั่นใจมากเลยจะศึกษามาให้อย่างดีเลย สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่3นะคะ ที่อยู่เบอร์ลิน ก็ตอนแรกมีคนถามมาหลายคนมากว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนในเบอร์ลิน ตอบตรงว่าตอบไม่ได้นะคะ ก็คืออาศัยว่า เดินไปเรื่อยๆ ให้มาเบอร์ลินแล้วไม่เดินรู้สึกว่ามันจะพลาดมาก เพราะมันมีที่เที่ยวเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เดินกันละกัน มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อกี้ มี คุณปู่คุณย่าชาวจีน เดินเข้ามาถาม ตอนแรกคิดว่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเขาให้ดูแมปเปล่าเป็นภาษาจีนครับก็ไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่เลย <laughs> ดูผิดหวังนะดู ฉันเหมือนคนจีนขนาดนั้นเชียวเหรอ ฉันคือสาวไทยนะ
In Ruhe. Wenn du willst. Oder ja,
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปดูห้างของคนไทยนะคะ เป็นของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปที่อยู่ในเบอร์ลินชื่อห้างว่า KaDeWe อึ้งมาก คนไทยรวยมาก ไม่ใช่เราล่ะ นี่ค่ะ สำหรับใครนะคะ ชาวไทยที่มาเที่ยวเบอร์ลินอย่าลืมแวะมากินร้านไทยนะครับพาพยาแซบอร่อยมากแล้วก็โคตรได้เยอะเลยพี่พนักงานใจดีใจดีเสียดายลืมถ่ายรูปมาตอนที่เราไปกิน ร้านพาพยาแซบอร่อยจริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่เบอร์ลินกัน ไม่อยากกลับเลยอยากอยู่ที่นี่ ตอนนี้กำลังรอรถเมล์อยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อของอีกนิดหน่อย ก่อนกลับ แล้วก่อนกลับเราก็จะแวะไปถ่ายรูปที่ Brandenburger Tor ซึ่งเรายังไม่ได้ถ่ายเลยมาตั้งแต่วันแรกเดินผ่านแล้วก็เข้าโรงแรมเลย วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกัน ที่มาเบอร์ลินนะครับไม่ต้องกลัวหลงเลย เพราะด้วยความที่ขนส่งสาธารณะ มันเชื่อมถึงกันแบบดีมาก ขอแต่มี Google นะโหลดลงมาแล้วมันก็ขึ้นมาเลย อย่างเช่นสมมติอยู่ตรงเนี้ยจากตรงนี้ใช่ไหมเราจะไปที่Checkpoint Charlie อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีทางเดียวที่เราจะไปได้นะ มีทั้ง U-Bahn S-Bahn ไหนจะรถ tram แล้วก็รถบัสอีกมีเยอะมาก ใครมาเบอร์ลินไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหลง รอดแน่นอน ถ้าเกิดมี Google กับอินเทอร์เน็ต
Die Staatsoper unter den Linden.